สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Nation Channel นะคะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยาค่ะถามว่ามาทำไมเดี๋ยวไม่อยากให้พลาดการติดตามตลอดทั้งช่วงของรายการนะคะเพราะว่าในส่วนของ Nation Channel กับกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะร่วมกันเพื่อที่จะหาคำตอบรวมถึงมองไปข้างหน้าค่ะว่าเรากำลังจะเข้าสู่หน้าฝนอีกครั้งแล้ว อยุธยาพื้นที่ที่เสียหายเป็นมากจำนวนมากเมื่อปีที่แล้วเขากำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวและหาทางป้องกันตัวเองค่ะเรามาที่นี่เพื่อจะช่วยกันอธิบายความนี้นะคะและดิฉันมากับคุณพดุงศักดิ์เหล่ากิจไพศาลบรรณาธิการเศรษฐกิจกลุ่ม ของ Nation Channel นะคะเพื่อที่จะทำหน้าที่ดำเนินรายการร่วมสวัสดีค่ะคุณพดุงศักดิ์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องช่วยกันคุยนะคะก่อนที่คุณพดุงศักดิ์จะคุยขอแนะนำผู้ร่วมรายการค่ะคุณผู้ชมคะท่านแรกค่ะคุณภากรศิลาบัตรประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะที่ให้เกียรติกับเวทีของเราคุณวีระ นันทเศรษฐ์วิศวกรฝ่ายโรงงานสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านต่อมาค่ะคุณสมศักดิ์สุขประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคานหามค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณขจรศักดิ์มหคุณวันที่ปรึกษาบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชนสวัสดีทุกท่านค่ะ มาที่นี่ มีสองเรื่องนะคะคือ การฟื้นฟูหลังน้ำลด
ครับ
แล้วก็ของใหม่จะมาอีกแล้วค่ะคุณพดุงศักดิ์
ครับถ้าการฟื้นฟูเนี่ยตอนนี้เรียกว่าถ้าเราไปสำรวจตรวจสอบนะครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับก็พยายามจะเร่งกันใช่ไหมครับจากการที่สอบถามทางผู้ที่ร่วมเวทีครั้งนี้ก็บอกเร่งกันเต็มที่แต่ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ ใช่
มันจะเร็วได้ขนาดไหนเพราะว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานการเคลื่อนย้ายการลงทุนมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
อีกอย่างหนึ่งเห็นข่าวบอกว่าบางโรงเขาเริ่มที่จะไปมองหาที่ใหม่ๆข้อเท็จจริงอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะให้ทุกคนช่วยกันแชร์ค่ะ
นะครับ ครับ ครับท่านแรกเลยครับเป็นสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ท่านนี้จะรู้ข้อมูลทั้งหมดว่าณเวลานี้เนี่ยการลงทุนในจังหวัดอยุธยาในนิคมต่างๆ5นิคมนะเกิดอะไรขึ้นบ้างเชิญเป็นท่านแรกไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับท่าน อุตสาหกรรมจังหวัด โรงงานที่ย้ายออก
ครับ
เขามีเหตุผลไหม ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจย้ายออกจากที่นี่
อันดับแรกเลยนะครับ นะฮะก็ต้องดูเรื่องประกันภัยก่อน นะครับว่า โรงงานที่ย้ายออกเนี่ยส่วนหนึ่งเขามีประกันภัยไหม และประกันภัยนั้นน่ะครอบคลุมเรื่องน้ำท่วมหรือเปล่า นะครับแล้วก็การเคลมประกันภัยหรือการรอประกันภัยมาตรวจสอบเนี่ยค่อนข้างล่าช้า นะครับ ประกันภัยบางบริษัทนะฮะ ไม่เคลมทั้งหมด นะอาจจะใช้เป็น ให้งบในการซ่อมแซมเครื่องจักรซึ่งถ้าเป็นเครื่องจักรที่ทำงานโดยระบบเมคานิกหรือเครื่องกลเนี่ยมันสามารถที่จะซ่อมแซมได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นเครื่องจักรที่ต้องควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์หรือใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซ่อมได้อันนี้ต้องยกเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าถ้าเรามาซ่อมแซมเนี่ยเครื่องจักรที่ถูกน้ำท่วมนะครับและระบบการควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ถูกน้ำท่วมเนี่ยมันชำรุดเสียหายเนี่ยนะฮะ
ไม่เต็มประสิทธิภาพ
การคำนวณ การทำงานต่างๆของคอมพิวเตอร์มันจะผิดพลาดไปหมดเพราะนั้นประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ
ครับนั่นปัญหาเรื่องประกัน
ผิดพลาดเยอะ นะฮะ
ครับ
อันที่สองเลยนะฮะก็คือ1ความไม่มั่นใจ นะฮะในมาตรการของภาครัฐนะฮะในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมโดยเฉพาะในปีนี้ นะฮะ
อืม
หลายรายนะผู้ประกอบการบางรายบอกว่าเอ๊ะปีนี้น้ำจะท่วมไหม นะฮะถามผมซึ่งอยู่ในภาครัฐผมก็ตอบว่าท่วมแต่ ไม่มากไปกว่าเดิมต้องน้อยไปกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มาตรการต่างๆของรัฐก็เริ่มเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะฮะจากการ
ครับ
อนุมัติงบประมาณของทางรัฐบาลหรือการยื่นพระราชกำหนดนะกู้เงินนะทั้ง2ฉบับหรืออีก2ฉบับที่อยู่ในศาลก็แล้วแต่
ค้างครับ
นะฮะซึ่งกำลังจะทยอยออกมาแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของภาครัฐว่าได้พยายามที่จะหางบประมาณมาฟื้นฟูเยียวยานะฮะ
อืม
ในเรื่องของการป้องกันอุทกภัยนะครับและตอนนี้เองก็มีการระบายน้ำออกจากเขื่อนทั้ง2เขื่อนไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์
ครับ
นะตั้งแต่ต้นปีเลยซึ่งไม่มีในประวัติการที่ว่าระบายน้ำเดือนมกราคมนะฮะ
จะต้องให้เหลือ 45%
ต้องให้เหลือ 45% ทั้งนี้เพื่อเตรียมรับมวลน้ำก้อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะซึ่งมีการหลายภาคส่วนที่มีการพยากรณ์ว่า
อ่า
ปริมาณน้ำจะมากกว่าเดิมอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความรู้สึกลังเลไม่มั่นใจ
ครับ อืม อืม
นะว่าจะป้องกันได้หรือไม่ได้อันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่2ที่ว่าทำไมถึงว่า
ครับ เขาย้ายออก
มีการย้ายฐานไปผลิตที่อื่น
ครับ
นะฮะแต่ก็ยังดีฮะ
ยังอยู่ในไทย
ที่ยังอยู่ในไทย
<laughs> ยังอยู่ในประเทศไทย
ถ้าเกิดว่าย้ายออกไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำให้เราเสียหายเยอะมากกว่านี้
ครับเสียหายมาก คือ 2 ข้อใหญ่
อันนี้คิดบวกอันนี้คิดบวก
2 ข้อใหญ่
2ข้อใหญ่
ใช่
อันนี้คิดบวกมากแต่ว่าในความเป็นจริงก็มีหลายคนเหมือนกันที่เขาบอกว่าเมืองไทยอาจจะทำได้แบบ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนที่พูดเดี๋ยวอันนี้ไปที่ตอน
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อีกทีนึง
ท้ายๆนะคะ
เดี๋ยวผู้ประกอบการว่าจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไร
ใช่ใช่
ครับ
นะครับ
จากทางจังหวัดทีนี้ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมดีกว่า
ท่านประธานสภาตัวแทนภาคเอกชน
บางทีข้อมูลลึกๆเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ตรงกับทางภาครัฐซะทีเดียวค่ะคุณภากรค่ะ มันมีตรงไหนไหมที่ อยากจะอธิบายเพิ่มเติม
คือก็ต้องบอกกันนะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเนี่ยเป็นเมือง อิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นระบบโครงสร้างของอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็น supply chain นะครับ คือถ้าโรงงานขนาดใหญ่เนี่ย by product ผลิตไม่ได้เนี่ย โรงงานขนาดกลางขนาดย่อมต่างๆ ก็หยุดชะงักด้วย
หมด
งั้นมันผลมันที่มันเกิดขนาดนี้มันอาจจะไม่ในนิคมเป็นหลักนะนอกนิคมก็ต้องโดนด้วย ในเรื่องผลผลิตนะครับ
ค่ะ
มันหนีไม่พ้นนะครับยิ่งไอตัว by-product ที่บอกว่าผลิตเป็นสินค้าอย่างรถยนต์นะฮะ กล้องใช่ไหมฮะที่เป็น by-product เครื่องถ่าย เอกสารอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ชะงักมันก็มองเห็นว่า ไอ้พวกผลิตต่างๆนี่ก็ต้องชะลอด้วยงั้นพวกที่บอกผลิตได้ 20% ส่วนอื่นก็ต้อง มีผลตามไปด้วยเพราะไม่มีใครรอที่จะมาผลิตแล้วสต็อกไว้นานๆเพราะหลังจากในน้ำท่วมมันก็มีเรื่องของประกันที่บอกแล้วประกันยังไม่เคลมแล้วประกันก็ประกันเฉพาะจุด อาคารก็ว่าอาคารเครื่องจักรก็ว่าอาคารอย่างคุณเวลาพูดนะเรื่องของ ผมได้คุยกับผู้ประกอบการหลายรายนะครับว่าเรื่องของ พวกเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์นี่ ซ่อมไม่ได้เลยเพราะซ่อมมาแล้วเนี่ยมัน productivity มันได้แค่ 30% มันไม่คุ้มมันต้องเคลมแล้วซื้อใหม่
มันไม่คุ้ม
แต่เคลมได้เท่าไหร่นี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องซื้อใหม่เข้ามา 100%
ค่ะ
แล้ว
ได้ไปพูดคุยกับภาครัฐไหมประเด็นปัญหานี้
ไม่ได้คุยฮะไม่ได้คุยครับเพราะว่าเป็นเรื่องของระหว่างประกันที่ระหว่างภาคเอกชนเราต้องดำเนินการถูกไหมครับ
ได้ส่งเรื่องไป จริงๆคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลทางด้านประกันของกระทรวงพาณิชย์
มันอยู่ เรื่องพอเรื่องประกันแล้วมันอยู่ระหว่างตกลงระหว่างผู้เสียหายกับผู้เอาประกัน
อืม
มันอยู่ระหว่างระบบทางคปคนี่เข้าไปได้แค่
ครับ
พูดได้ไกล่เกลี่ยเฉยแต่จริงๆข้อตกลงอยู่สอง
อืม
ระหว่าง
ฝ่ายที่จะเจรจากัน
ลูกค้ากับผู้ทำประกัน
การเจรจาเป็นเรื่องหัวใจสำคัญที่สุดขณะนี้
ครับ
ว่าแบ่งรับแบ่งสู้กันยังไง
ผู้ประกอบการก็ยอม
ต้องยอมฮะต้องยอม
ต้องยอม
ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยไง
ดีก็ไม่ได้เลยในการเจรจามันอยู่ที่ว่าฝีมือในการเจรจาเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันเรื่องสำคัญผมว่า
อ่า
ครับ
ในขณะนี้นะครับว่า
อืม
จะได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะได้มากได้น้อยมันอยู่ที่แต่ละ โรงงานหรือบริษัทไม่เหมือนกัน
ถูกค่ะถูกค่ะ
ในการเจรจาผมว่าทีมเจรจาของ บริษัทที่เสียหายเนี่ยต้องมี
อืม
เชี่ยวชาญ
ครับ
ผมว่าเชี่ยวชาญจะแปลว่าเรื่อง พูดในเรื่องข้อกฎหมายที่เดียวมันก็ไม่ได้นะครับงั้นเพราะบริษัทประกันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเรื่องนี้เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับมีทางเดียวทำให้เขาเมตตา
อืม
ดีที่สุดนะครับงั้นผมบอกแล้วถ้าเครื่องจักรมันเดินไม่ได้มันรอแล้วเครื่องจักรบางตัวนะฮะผมได้คุยด้วยเนี่ยบางที3
ครับ
เดือนกว่าจะผลิตเข้ามาได้นะฮะ5 เดือนบางคนอยู่ในนิคมบางอิน5 เดือนก็กว่าจะเข้ามาได้ตรงนี้
อืม
ต้องสั่งนะวันนี้นะได้5 เดือนเข้ามาถึงจะติดตั้งบางโรงอ่ะไตรมาสหลังเมษาแล้วถึงจะผลิตได้ใช่ไหมบางโรงไตรมาส3ยังมีเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ในขณะนี้
ครับ
นะ
ก็ถือว่าในส่วนของโรงงานก็ค่อนข้างที่จะต้องมีปัญหาอุปสรรคเยอะ
ครับ
นะครับเมื่อสักครู่ที่ทาง อุตสาหกรรมจังหวัดบอกว่าผู้ประกอบการไม่มั่นใจเลยเหรอกับแผนของ ที่มีรายงานเข้ามานะครับกับแผนของรัฐบาลในการที่จะป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกหรือว่า
คือสิ่งนี้โดนถามอยู่เรื่อยโดนถามอยู่เรื่อยว่า คือนโยบายของรัฐตอนนี้มีแล้ว
อืม
เรามองเห็นว่าทั้งกยอ กยนแถมตอนนี้มีกบอมาอีกวันคณะ
กนอชกนอช
ครับ
กรรมการกำหนดนโยบายนะฮะมีแล้วมันมีซ้อนเข้ามาอีกวันผม
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า
อ่านอยู่นะฮะ
ก
ครับ
มัน
นอช
ก็อ่านอยชมาอีกนะฮะทีนี้
ก็นะ
ค่ะ
ประเด็นเขาว่าคือแผนนั้นมันรู้กันแล้วตอนนี้ยังไง แต่อยากรู้ว่า action plan ที่มันลงเนี่ยภายในเดือนนี้ตอนนี้ยังไม่เห็นนะสัปดาห์หน้ารัฐอาจจะออกมาก็ได้ว่า
ผู้ประกอบการยังไม่เห็น action plan เลยเหรอคะ
ยังไม่เห็น action plan ว่าเดือนหน้าเนี่ยทำอะไร
จริงเหรอคะ
อืม
เดือนที่2ทำอะไรเดือนที่3ทำอะไรจนถึง ฤดูฝนน่ะอีก 5-6 เดือนเนี่ยมีแผนว่า floodway ที่ว่าเนี่ยจะเก็บน้ำไว้ตรงไหน และทางที่ระบายน้ำไปทางไหนและน้ำเวลามาแล้ววิ่งออกมาเนี่ยปริมาณสัก 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยที่มันท่วมนะฮะ
ลูกบาศก์
4,000 เนี่ยกระจายไปไหนบ้าง
ค่ะ
แล้วการกระจายเนี่ยผมเชื่อมั่นนะอย่างนิคมอุตสาหกรรมไม่ว่าทั้งของโรจนะหรือของบางปะอินตอนนี้หรือของไฮเทคหรืออะไรต่างๆเนี่ยป้องกันตัวเองได้ผมเชื่อมั่นเลยขนาดนี้นะว่าดูจากแผนเขาแล้วดูโครงสร้างแล้วเนี่ยป้องกันได้แต่ถามว่าไอ้น้ำที่มาตอนนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ระบบโลจิสติกระบบ supply chain ป้องกันได้ขนาดไหนของรัฐบาล
ถูก
หมายความว่าถ้าเกิดท่วมไม่เข้านิคมแต่ข้างนอกท่วมหมด
ครับ ทั้งน้ำท่วม 1พนักงานไปมายังไง 2 ระบบขนส่งทั้งวัตถุดิบทั้งสินค้าที่ผลิตแล้วไปยังไง
ไปมายังไง ครับ ผลิตไปก็ขายไม่ได้เอาขนไม่ได้
ขายไม่ได้ออกผลไม่ได้
คนงานก็เข้ามาทำงานไม่ได้
เท่ากับนิคมป้องกันตัวเองจริงโรงงานผลิตได้จริงแต่ขนย้ายไม่ได้ขนส่งไม่ได้
ต้องการแผนตรงนี้ด้วย
ต้องการแผนตรงนี้ด้วยสำคัญ